ผู้ชายแบบนี้อย่าเอามาเป็นแฟนต่อมานะครับคือนะครับ he is overly sweet and attentive นะครับคือคบกันแรกๆก็โอ้โหแบบหวานกับเรามากแล้วก็เอาใจใส่กับเราจนเกินจนเกินควรนะครับอันนี้ก็ให้ระวังนะครับอันนี้ก็ให้ระวังก็จะมีสองอย่างนะครับคือถ้าเกิดแบบมันผิดปกติอะถ้าเกิดมันหวานกับเราแล้วก็มันคลั่งเราผิดปกติอะมีสองอย่างแล้วหนึ่งก็คือหวังผลประโยชน์จากเราอย่างใดอย่างหนึ่งใช้เทคนิค love bombing นะครับมันผิดธรรมชาตินะครับหรือสองเขาเป็นคนที่มีปมปมในที่นี้นะครับก็จะหมายถึงว่าเขาไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วเขาต้องการใครเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับมาเติมความสุขให้กับเขานะครับแบบนี้มันจะมีปัญหาเพราะอะไรคุณความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะเหนื่อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะนะครับจะต้องเติมความสุขให้เขาอะตลอดเวลาตลอดชีวิตเลยนะครับถ้าเกิดคุณคบเขานะครับเขาไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเขาจะต้องมีคุณเท่านั้นนะครับเพื่อจะเติมความสุขดังนั้นนะครับถ้าคบต่อไป เวลาคุณไปไหนหรือคุณเงียบหายไปคือเขาก็จะพยายามจะจิกหาคุณพยายามที่จะส่งข้อความมาเยอะๆโทรจิกหาคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้นะครับเขาจะต้องมีคุณเท่านั้นเขาถึงจะมีความสุขนะครับคือเหมือนเขาเขามีปมนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเจอคนแบบนี้ก็ให้ใช้เวลา ดูเขานิดนึงนะครับว่าความสม่ำเสมอเขาอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าคนพวกนี้นะครับพอเราอะนะครับตกลงเป็นคบกับเขาหรือว่าตกลงให้ความสุขเขาได้อะเขาจะทำพวกนี้น้อยลงเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีความสุขขึ้นแล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากเพื่อจะเอาคุณนะมาเติมความสุขเขาแต่ว่าพอพอคุณนะคุยกับเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นไอ้พวกนี้มันจะจางลงอันนี้เป็นเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าคนคนนี้มีปมเพราะว่าเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ที่คุณนะหยุดเติมความสุขให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะมีปัญหาร้องไห้เป็นเด็กงองแงนะครับวิธีการก็คือให้เขาอะไปจัดการปมให้เขาของเขาให้เรียบร้อยก่อนคือให้เขาอะสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาหาแฟนนะครับอันนี้ครูจะสอนเสมอนะครับคือถ้าเกิดนะครับคุณยังไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยโดยมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณไม่ควรมีแฟนคุณยังไม่แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมมีแฟนถ้าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งมาเพื่อจะเติมความความสุขให้คุณนะครับไม่ใช่ต่อยอดนะแต่เติมนะครับถ้าคุณ ต้องการใครนะครับเพื่อเพื่อจะมาเติมความเหงาให้คุณนะครับคือถ้าเกิดฉันไม่มีใครเนี่ยฉันไม่มีแฟนเนี่ยฉันไม่สามารถมีความสุขได้แบบเนี้ยคุณไม่พร้อมมีแฟนนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเติมความสุขของคุณให้เต็มก่อนแล้วแฟนที่จะเข้ามาเนี่ยคือมาต่อยอดนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คุณขาดอยู่นะครับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณอยากจะหาคนมาเติมให้ให้ให้ความสุขคุณเอ่อเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นความสัมพันธ์เป็นความคิดที่ผิดมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครนะครับอยากจะคือเขาคบกับคุณน่ะเขาก็อยากมีความสุขแต่คุณน่ะคบกับเขาว่าคุณกลับไปดูดความสุขเขานะครับคุณให้ความสุขเขาไม่ได้เพราะอะไรตัวคุณน่ะนะครับก็ยังไม่มีความสุขเลยเหมือนกับวันนี้คุณไม่มีตังค์อ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะเอาตังค์ให้ใครได้นะครับเพราะว่าคุณยังไม่มีตังค์นะครับคุณยังขาดอยู่เลยนะครับวันนี้ถ้าคุณยังขาดความสุขอยู่แล้วคุณอยากมีแฟนเพื่อจะให้แฟนมาเติมความสุขก็มันก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขา เขามีคุณเขาก็อยากมีความสุขนะครับแต่ถ้าเกิดเขาอยู่คุณคุณเติมความสุขให้เขาไม่ได้ไม่ว่านะครับเพราะว่าคุณก็ไม่มีเหมือนกันคุณจะไปเติมให้ใครได้แต่คุณอย่าไปดูดความสุขเขาอีกนะครับเขาอยู่คุณความสุขเขาลดลงเดี๋ยวเขาก็ต้องไปนะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องไปดังนั้นมันเป็นการที่เริ่มต้นที่ผิดมากถ้าคิดว่าวันนี้ฉันยังไม่มีความสุขแต่ต้องการมีแฟนเพื่อให้ตัวเองมีความสุขเป็นความคิดที่ผิดมากนะครับคุณกำลังหาเรื่องให้ตัวเองนะครับคุณคบเข้าไปเดี๋ยวต้องมีปัญหาใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับแล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ